สวัสดีครับผม อันนี้ผมจะทดสอบ เครื่องชาร์จฟื้นฟูแบตเตอรี่นะฮะตัว 12 โวลต์ 15 แอมป์นะฮะของตัวบริษัทเพชรนะครับ อันนี้ผมจะลองกับแบตไซส์ N150 เลยนะฮะครับ ก็สามารถชาร์จได้นะครับผม ลักษณะการต่อผมก็จะเสียบปลั๊กเข้าไป ผมเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะฮะ แล้วก็ผมจะคีบ นี่ผมคีบขั้วบวกกันแล้วแล้วผมก็จะคีบขั้วลบเลย แบตเตอรี่ลูกนี้ไม่ได้เสียนะครับ เป็นแบตเตอรี่ใหม่ ในตัวเครื่องก็จะบอกสถานะ คำว่า P1 นี่ก็คือเริ่มเครื่องยังไม่ได้เปิดเครื่อง 12.7 คือ ลักษณะโวลต์แบต นะครับ ผมก็จะเปิดเครื่อง แล้วผมจะเข้าไปตั้งค่าไปที่ ตัวนี้เป็นไซส์ 150 แอมป์นะฮะ ผมก็จะบิดไปที่ 150 แอมป์เลย บิดไปที่ 10 แอมป์เลยครับ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นไซส์ 150 บิดไปที่ไซส์ 150 แล้ว ผมก็จะตั้งโหมดไปที่การชาร์จอัจฉริยะก่อนนะฮะ แล้วอันนี้เป็นตัวตั้งชั่วโมงนะฮะ3ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง อันนี้ผมจะลอง test เครื่องก่อน แล้วผมก็จะเปิดเครื่องเลยนะครับ เปิดเครื่องเลย เปิดเครื่องแล้ว ครับ กระแสไฟ ที่จาก ไอ้ clamp meter ที่ผมคล้องสายไฟไว้เข้าอยู่ประมาณ 2.04 นะครับ ครับ ลักษณะการชาร์จก็จะชาร์จเข้าไปเรื่อยๆครับ มันเป็นการชาร์จอัจฉริยะจะเป็นการชาร์จแบบระบบ auto pulse นะครับ คือชาร์จกระแสสลับเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็โหมดต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนโหมดใหม่ ครับ แล้วก็โหมดต่อไปนะฮะ นี่ผม ทุกครั้งก่อนเป็นโหมดต้องปิด off ก่อนนะฮะ นี่ผม off ไปแล้ว แล้วผมก็จะเปลี่ยนโหมด เป็นที่โหมด ชาร์จคงสภาพ ผมจะเปิดเครื่องนะฮะ P2 ฮะ มันจะขึ้นคำว่า P2 P2 แล้วเราก็ดูที่กระแส ไหลเข้าไปนะ กระแสมันจะไหลเข้าไปแบบให้รักษาคงสภาพแบตเตอรี่นะฮะ เสียง อันนี้เสียงพัดลมทำงานแล้ว พัดลมเนี่ยจะทำงานตอนอุณหภูมิร้อนนะฮะ ถึงจะทำงานนะฮะ ครับ กระแสไฟเข้าประมาณ 5.4 แอมป์ ครับ 5.8 จะเข้าไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมโวลต์จะขึ้นไปเรื่อยๆ 13.3 โวลต์ครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะเปลี่ยนเป็นโหมดตัวชาร์จกระตุ้นนะครับ นี่ผมเปลี่ยนเป็นโหมดชาร์จกระตุ้นแล้วผม off ไปก่อน ครับ แล้วก็เปิดเครื่อง มันจะขึ้นคำว่า P3 นะครับ โหมดการชาร์จกระตุ้นเนี่ย มันจะปล่อยกระแสไฟ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าเขาจะปล่อยกระแสไฟเท่าไหร่ คลิปแอมวัดได้ 6.75 ครับ เดี๋ยวลองดู เขาจะปล่อยกระแสไฟเข้าไปประมาณ 14.4 นะฮะ 14.4 นะฮะ แล้วก็ปล่อยแอมเข้าไปประมาณ 5.8 แอมป์ 5.8 แอมป์ ลองดูที่คลิปแอมป์ก็ประมาณ 6.5 นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยในกรณีอย่างเงี้ยคือที่ฟ้องเงี้ยคือแบตเตอรี่ลูกนี้แบตเตอรี่มันไม่ได้เสียฮะ เขาจะฟ้องว่าแบตเตอรี่ลูกนี้มันไม่ได้เสีย คือกระแสไฟมันมีอยู่แล้ว ก็คือกระแสไฟมันเต็มแล้วนะฮะ ต่อไปเหตุผมจะเป็นโหมดฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ ครับผมเปิดเป็นโหมดฟื้นฟูแบตเตอรี่นะฮะ เปิดเครื่อง เดี๋ยวลองดูนะครับว่ากระแสไฟไหลเข้าอะไร กระแสไฟไหลเข้าประมาณ 3 จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คือกระแสไฟจะขึ้นเป็นลักษณะแบบ ขึ้นเป็นระบบพันอะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลงเนี่ยฮะ ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็การชาร์จ แบบฟื้นฟูแบตเตอรี่เนี่ยมันจะชาร์จกระแสรุนแรงเข้าไปก่อน เห็นไหมฮะโวลต์ 15.0 ละ แอมป์เข้าไป 9.6 เห็นป่ะ แต่ที่คลิปแอมนี่ 11 กว่า เห็นป่ะ คือครั้งแรกๆเนี่ย มันจะชาร์จกระตุ้นเข้าไปก่อน พอแบตเตอรี่เริ่มกินแอมป์เริ่มอะไรแล้ว มันก็จะกระแสไฟมันก็จะลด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 ลงลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ สรุปแล้วก็คือตอนนี้คือพัดลมถามว่าพัดลมทำงานหรือยัง พัดลมยังไม่ทำงานนะ พัดลมจะทำงานตอนที่อุณหภูมิสูงครับ ถึงจะทำงานครับ ขอบคุณครับ ครับ ผมได้ลองทดสอบนะ เครื่องพอดีเครื่องตรงนี้เป็นเครื่องของลูกค้าลูกค้าสั่งผมมานะฮะ 12 โวลต์ 15 แอมป์นะฮะ แบตเตอรี่ลูกนี้นะฮะ แบตเตอรี่ลูกนี้CDA มีประมาณ 380 กว่า แต่ว่าค่ากรดทุกช่องเนี่ยกรดจืดหมดเลย เดี๋ยวผมจะลองวัดกรดทุกช่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูแล้วนี่พัดลมทำงานแล้วนะ เนี่ยเสียงพัดลมทำงานแล้ว พัดลมเนี่ยจะทำงานตอนที่อุณหภูมิเครื่องชาร์จสูงจะทำงานนะครับ ถ้าอุณหภูมิ เครื่องชาร์จปกติจะไม่ทำงานนะครับ แล้วเรามาดูค่ากรดกัน ค่ากรดทุกช่องเห็นไหมครับ แบตเตอรี่พวกนี้มันไม่ได้เสียครับ เพียงแต่ว่ามันคายบรรจุจนค่ากรดมันไปติดลบหมดเลยเห็นป่ะ เห็นป่ะ ทุกช่องเลยครับเนี่ยนี่กดช่องนี้เริ่มมาแล้ว พอเริ่มมาอยู่ ค่ากดทุกช่องเห็นไหมก็กดทุกเนี้ย ติดแดงทั้งหมดเลย ติดแดงทั้งหมดเลยผมก็จะใช้เครื่องตัวเนี้ย ในการฟื้นฟูผมตั้งไปที่ 5 แอมป์เพราะว่าแบตเตอรี่ลูกนี้ขนาดไม่เกิน 70 แอมป์นะฮะ 45-70 แอมป์นะฮะ แล้วก็ตั้งไว้ที่ 6 ชั่วโมง ตั้งโหมดไว้ที่ฟื้นฟูแบตเตอรี่ฮะ ค่าโวลต์อยู่ที่ 14.0 ค่าแอมป์อยู่ 5 แอมป์เห็นไหม ตอนนี้พัดลมดับไปแล้ว เห็นป่ะ พัดลมไม่หมุนแล้ว พัดลมจะทำงานตอนเฉพาะอุณหภูมิเครื่องสูงจะทำงานครับก็ save พัดลมดีฮะ โอเคครับ ได้ทดสอบ ให้ลูกค้าดูแล้วก็เครื่องตัวนี้ก็สามารถฟื้นฟูแบตเตอรี่ได้ ครับ แต่ว่าแบตเตอรี่ลูกนี้ต้องใช้เวลาในการชาร์จนานหน่อย เพราะว่า แบตเตอรี่มันคายบรรจุ ถึงเกิดอาการแบบ discharge ไปเลย ครับ เอาตัว test load test ไม่ผ่านเลยครับ ขอบคุณมากครับ